ทิพยประกันภัยมอบเงินช่วยเหลือตำรวจตมติดเชื้อโควิด สิบเก้า นายสมพรสืบถวิลกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ทิพยประกันภัย มอบเงินช่วยเหลือ ห้าหมื่น บาท เป็นกรณีพิเศษให้กับทายาทเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตม.สุวรรณภูมิ ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ตามที่สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ทำประกันภัย ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ซึ่งถือเป็นด่านแรกในการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าออกประเทศ โดยมีพลตำรวจโทสมพงษ์ชิดดวง ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สบช สตม ร่วมเป็นสักขีพยาน ณ สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สตม สวนพลู
สำหรับในวันนี้นะครับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ก็ได้นำเงินค่าสินไหมมามอบให้กับบุคลากรของสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ซึ่งท่านผู้นี้นะครับก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สนามบินนะครับ ในแต่ละวันนั้นมีชาวต่างชาติเข้าออกประเทศไทยทั่วประเทศนะครับ วันละประมาณ หนึ่งแสนรายนะครับ เดือนหนึ่งก็ สามล้านคนนะครับ เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ณจุดนั้นมา สอง เดือนนะครับ ก็ปรากฏว่าจากการที่เขาไม่สบายแล้วเข้าไปตรวจร่างกายนะครับ พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนั้นก็ได้มีการทำประกันภัย โควิด สิบเก้า ไว้กับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนด้วย ดังนั้นในวันนี้ผมจึงเป็นตัวแทนของบริษัททิพยประกันภัยนำค่าสินไหมทดแทนมามอบให้กับครอบครัวของเจ้าหน้าที่ผู้ติดเชื้อนะครับ ฝากพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่า โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้นนะครับ ในปัจจุบันนี้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ประกาศว่าเป็นการติดเชื้อแบบ pandemic นะครับ ก็คือการระบาดทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝาก ทุกๆท่านนะครับ ระมัดระวังการออกไปในที่ชุมชนนะครับ อย่าลืมใส่มาสก์หรือใส่หน้ากากนะครับ เพราะว่าล่าสุดมีการวินิจฉัยออกมาแล้วว่าตัวเชื้อโควิดเนี่ยนะครับมีขนาดที่ใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นมาสก์ที่เราใส่เนี่ยป้องกัน เชื้อโควิดได้นะครับ แต่การที่เป็นเชื้อขนาดใหญ่นั้นนะครับ เมื่อมีการไอจาม ถ้าเป็นการไอจามเผชิญหน้ากันจริงๆ ก็อาจจะติดเชื้อได้ แต่หลังจากนั้นนะเชื้อจะตกไปอยู่ที่พื้นหรือว่าในที่ต่ำนะครับ ถ้าเราไปแตะแล้วมาโดนตาจมูกหรือปากเราโอกาสที่จะติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นถ้าพวกเรามีความระมัดระวังกัน ก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าชาวไทยทุกคนนะครับ หรือคนทุกคนก็จะปลอดภัยจากเชื้อนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้ และถ้าท่านต้องการความเชื่อมั่นความมั่นใจเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเรามีกรมธรรม์ประกันภัยโควิดนะครับ ที่ให้บริการประชาชนอยู่ทั่วไปนะครับ สามารถที่จะติดต่อหรือหาซื้อได้โดยไม่ยากนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัททิพยประกันภัยนะครับ ที่เป็นชัวร์ ดอท คอม หรือติดต่อสำนักงานใหญ่หรือสาขาของทิพยประกันภัย หรือช่องทางการขายทุกๆช่องทางได้นะครับ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งครับทุกๆท่านระมัดระวังตนนะครับ เราก็จะปลอดภัยจากโรคนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ